แม่ที่นั่งอยู่หน้าทีวี ศรรามนี่ของดีบอกเล่า สาหร่ายแดงผสมตังถั่งเช่า ช่วยเราในโรคความดัน เรื่องปวดข้อปวดเข่า ไม่ต้องให้เขามาคลำฟื้นฟูสมองและความจำห่างไกลจากโรคเบาหวาน อยากมีกำลัง เรียวแรง ต้องสาหร่ายแดง ไบโอวัน ครับสวัสดีครับผมศรรามอเนกลาภนะครับหรือว่าศรราม น้ำเพชรนะครับ สำหรับสาหร่ายแดงไบโอวันนี้นะครับแบงก์ก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความจำนะครับจึงทำให้แบงค์เนี่ยจำบทได้แม่นยำเลยนะครับและสำหรับใครที่ประสบปัญหากับโรคปวดข้อปวดเข่าโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะครับแบงก์ก็ขอแนะนำสาหร่ายแดงไบโอวันนะครับถ้ารักศรรามแล้วอย่าลืมนะครับสาหร่ายแดงไบโอวันครับ
ตอนนี้ก็มีอาการปวดเข่าปวดขาปวดเมื่อยตามร่างกายอะค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวกับสายตาคือปวดเมื่อยสายตาคือสายตาเมื่อยล้าละค่ะ ก็ได้เจอผลิตภัณฑ์นี้ทางโฆษณาทีวี ก็เลยซื้อมาทานขั้นแรกก็ทดลอง2กระปุกอาการก็ดีขึ้นนะคะ ก็ปวดเข่าก็ดีขึ้นสายตาก็ดูแข็งแรงขึ้นก็จะทดลองทานไปเรื่อยๆค่ะ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อไบโอวัน ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์ไบโอวันซื้อมา2กระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมา ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน อยู่ตลอด